บัดตาที่นี่ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่คณะรัฐมนตรีเพิ่นไฟเขียว งบตั้ง 18,000 กว่าล้านเด้ครับ 80,000 กว่าล้านว่าซั่น โอ้ย บ่แม่นธรรมดา กระตุ้นเฟส 2 กระตุ้นเศรษฐกิจครับ เสริมแกร่ง SMEs ไทยหนุนการศึกษา ว่าซั่นนะครับ ประชุมกันแล้วครับ เพิ่นก็มีมติเห็นชอบโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะที่ 2 ภายใต้กรอบวงเงินครับ 157,000 ล้าน โดยอนุมัติงบ 18,488.37 ล้าน ให้กับโครงการครับ สองโครงการครับ ก็ได้แก่โครงการสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันของผู้ประกอบการอุตสาหกรรมเป้าหมายครับ แล้วก็โครงการการลงทุนพัฒนาทุนมนุษย์ โดยกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา หรือ กยศ. ที่เฮาคุ้นหูครับ โครงการแรกก็เน้นสนับสนุนผู้ประกอบการไทยให้รับมือกับความผันผวนจากนโยบายภาษีตอบโต้ของอเมริกาครับ ซึ่งเขาก็ลดลงมาให้หลายเติบนะครับ ตัวเลขก็น่าพอใจอยู่ดอกเนาะ แล้วก็มาตรการภาษีส่วนเพิ่ม โดยส่งเสริมการลงทุน การถ่ายทอดเทคโนโลยี และก็การพัฒนาทักษะดิจิทัล เพื่อยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศครับ ขณะที่โครงการที่ 2 นะครับ โครงการที่ 2 ซ่อยลดผลกระทบจากเศรษฐกิจที่อาจจะชะลอโตในปี 2568 ด้วยการสนับสนุนเงินกู้ด้านการศึกษาให้นักเรียนนักศึกษา 139,481 ราย สามารถเรียนต่อได้อย่างต่อเนื่องบ่ชะงักครับ ทั้งสองโครงการครับ มุ่งส่งเสริมศักยภาพเศรษฐกิจไทยในด้านการผลิต และก็ทรัพยากรมนุษย์ รองรับความบ่แน่นอนของเศรษฐกิจโลก ซึ่งครับในระยะยาวครับ โดยรัฐบาลเตรียมพิจารณามาตรการเพิ่มเติมผ่านสถาบันการเงินเฉพาะกิจ เพื่อซ่อยเหลือผู้ประสบการณ์ที่ได้รับผลกระทบในระยะต่อไปนำครับ อันนี้ก็คือคณะรัฐมนตรีเพิ่นเห็นชอบครับ เกี่ยวกับเรื่องโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ ซึ่งก็ใช้เงินสิหลายเติบครับ ช่วงนี้รัฐบาลใช้เงินหลายเด้ครับ แต่ว่าถ้าใช้เงินหน่อยบางเทื่อก็ผิดเด้ครับ ใช้เงินหน่อยคือใช้เงินแบบเขาให้ใช้หลายๆ แต่ว่าคันใช้หน่อยนะครับ แบบท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเฮานี่ครับ ใช้เงินไป 50,000 กว่าบาทครับ 55,000 และมีเศษอีกนิดหน่อยครับ ในการที่จะดูแลเยียวยาซ่อยเหลือผู้ที่ประสบภัย การรบการต่อสู้ไทยกัมพูชาเนี่ยครับ ก็เป็นปัญหาขึ้นมา แม่นบ่ครับ มีการชี้แจงกันผ่านทางโทรศัพท์มือถือเข้าไปในสภาเลย ซึ่งรัฐมนตรีซ่อยว่าการกระทรวงมหาดไทยเพิ่นต่อโทรศัพท์หาท่านผู้ว่าเลย ให้ผู้ว่าชี้แจงเลย มันเป็นจั่งใด งบมันเบิกบ่ได้บ่ หรือมันเบิกยาก หรือย้านติดคุก หรือจั่งใด เดี๋ยวนี้เว้ามาเบิ่ง เพราะว่าฝ่ายค้านเขาถามเขาแหย่ แล้วก็ตั้งกระทู้ ท่านรัฐมนตรีก็ต่อสายมาหาท่านผู้ว่า ดีเด้ ท่านผู้ว่ารับโทรศัพท์พอดี ก็ชี้แจงกันไปครับ เงิน เพิ่นว่าคือเบิกหน่อย คือใช้หน่อยแท้ จังหวัดอื่นเขาใช้ 40-50 ล้าน งบคนละ 100 ล้านพุ้นเด้ จังหวัดละ 100 ล้านเด้ ของเฮาใช้หน่อยครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพิ่นก็ชี้แจงว่า โอ้ มันมีเงินของกาชาดนำ มีเงินของภาคเอกชน มีโรงครัวพระราชทานมาเฮ็ดอาหารให้พี่น้องเฮาครับรับประทาน มีหลายๆ ฝ่ายเขามาซอยเหลือนะครับ มันเลยบ่ทันได้เบิกเงินไปใช้จ่าย ตอนนี้ตั้งเบิกงบไว้อยู่แล้ว งบที่เอามาใช้นั่นก็เป็นงบของ อบต. ซึ่งเป็นงบท้องถิ่น ซึ่งเขาอยากดูแลคนในท้องถิ่นของเขา เพิ่นก็ชี้แจงไป